พาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทางเข้าบ้านเฮ็ดทางเข้าซอยจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาช่วยลูกบ้าน ปรึกษาหารือกัน สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิได้เที่ยวได้
โอ้ยนายย่า เข้าเสียเปรียบพยายค้อนตัวบัดนี้พยายค้อนเลยได้เงินผู้เดียว
กิกิ กิกิ
นี่เดี๋ยวก็ต่อมาเบิ่งแล้วบัดนี้ เบิ่งเอาเฮ็ดอีหยังนี่
เด้ออบตเอ้ยจะมาเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่นี่
เขาเขาเฮ็ดแต่ล่างน้ำเขาบ่ได้เหมาแต่เด็กเขาว่า
ขึ้นบ่ได้ แม่นบ่เอา
ซ่อมให้
แม่นบ่
อันทางนี้ นั่น
นั่น
เขาเหมาแต่ล่างน้ำ
เฮ็ดจังไดบาดนี้พวกข่อยสิโตนขึ้นโตนลง
โตนจอกโตนจอก
ประชาชนเดือดร้อน
เฮ็ดร่องน้ำ
โอ้ย
ในโครงการเคยโครงการเฮ็ดร่องน้ำ
ต้องซ่อมให้เขาแหน่เฮ็ดถูกบอกแล้วไหม
ต้องเฮ็ดโครงการใหม่
เขาเที่ยว เขาเที่ยวดีๆมาเฮ็ดอันบอกว่าไป
ต้องบอกนายกเฮ็ดโครงการใหม่ โอ้ยพ่นแค่มันบับหมาเลย ว่าเขาเดขึ้นสองบังเลย เอามันมับเลยเจ้าเตรียมม้วนพารถ บ่ได้ดอก
ใช่เหี่ยวเด้
โอ้
อือ
ตายยามเฮ็ดเวียกแล้วมีแต่นอน คือบ่ถูคือพอเนี่ยวะ มันสิสอดไปจังไดไม่เข้ม มันสอดไปจังไดมันคือบ่ถูคือพอคือเมียเนี่ย
ติ ทางนี้ก็ต้องเฮ็ดออกมาพร้อมเดะเวลารถเลี้ยว
ไปสอดมาใส่มันแม่นลูกเจ้าบ่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เข้มฮะ
วับ
พ่อใหญ่เข้ม บ่พาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าเป็นหยังข่อยว่ามันบ่แม่นลูกเจ้าดอก
<laughs>
ข่อยว่าบ่แม่นดอก
เขา
ลูกเจ้ามันต้องดูต้องมันกว่านี้
ตรงน้ำในร่อง เขาเจ้าเฮ็ดแต่ร่องน้ำอีหลีเดะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดทางข้างให้
ยามเอื้อนเฮ็ดเวียกว่าไทย
<coughs>
โอ้ย
เป็นลูกคนข้างบ้านบ่บัดนี้
ยักอาทิตย์แล้วนี่ ยักอาทิตย์แล้วตั้งแต่ตัดไม้มานี่
ไผมาจะพุ่นบ่
เออถ้าพุ่นละไทยมาแต่พุ่นละบ้านเจ้าเกี่ยว เอื้อนใบเอ็นตัดหญ้า
ไข่เจ้าคือบ่พามันไปหาหมอปัญหามันโรคอิหยัง
ตัดหญ้าช่วยนี่เด้อ มาไปหาหมอจ้างบ่ไป ต้องไปหาหมอส่วนตัวนี่
เสาอันเสาอันนั้นแหมเสาหมุดแหมลงฝังให้เพิ่นได้เป็นหยังหั่นน่ะ
อืม
เขาเจ้าโกนขึ้นน่ะ ฝังให้เพิ่นแหมผู้ใหญ่บ้านฝังลงหม้องเก่ามันนี่
โอ้จับฟังใส่ก็จับฟังเลย
จักหน่อยผู้เด็กน้อยแบกหนีน่ะยากของเพิ่นเด้อ
บ่เรียนดอกมันหนัก
บ่ยากดอก
โอ้ยอย่าเว้า
จะ
บ่ยากดอก
ซอยอันเอาไปร่อนตีนรถทันแล้วบัดนี้
อันนั้นแบกหนีเขาก็แล้วดี
อืม
ไปร่อนตีน
นี่เอาลงแหน่พญาพจน์มันงัดขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง
เขาจะเอา หินมาลงตัวนั้น เอาหินมาอัดเด้อ
เขาเจอหินมาอัดตะกองซื่อๆแต่ว่าทางเขาขึ้นเขาลงเนี่ยมันบ่เฮ็ดให้เฮาเนี่ย
เอาเสียมมาผู้ใหญ่บ้านน่ะสอลงจักหน่อย
เฮ็ดเฮ็ดให้เฮาตูนขึ้นลง
ฝังไว้เออ
พูดพูดพูดฟังซื้อเขาคุณ
เอาอันยายดวงจะบอกเพิ่นบ่ล่ะ
บ่บ่อ๋อ
ฟังสีเสาเราพุ่นนะ
เพิ่นก็บ่ว่าว่าจั่งใดแล้วเพิ่นก็เขาเฮ็ดร่องน้ำเนาะ
เออนั่นล่ะ
เขาเฮ็ดร่องน้ำเสียเสียหาย
ว่าจั่งใดก็ได้แหล้ว
เขา
หมดทุกคนนั่นล่ะ
เสียหายหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดต้องเฮ็ดทางขึ้นตั่ว
เขาเฮ็ดแต่ร่องน้ำ เฮ็ดทางขึ้นเอา
เฮาเฮ็ดเอาว่าซั่นเพราะว่ามีโครงการหยังเฮาเฮ็ดเอามันก็ดีเฮ็ดมันก็บ่ได้เฮ็ด
เราอยากได้คลองน้ำเดะ
บ่อยากได้ดิล่ะคลองน้ำเขามาเฮ็ดเขาบ่ได้บอกกันเขามาเฮ็ดโลด
หลายดอก
อยากได้อยู่ มันเหม็น
ตัดทางเขาก็ตัดทางโลด
ยายดวงเขาสิเฮ็ดฟังพุ่นยายดวงมาดึงเขามาฟังพี่
ให้เขาเฮ็ดโลด
โอ้ก็นอนแม่นออกมาทางนี้ล่ะแม่เนาะ
อืม เออ เขาสิเฮ็ดให้ข่อยพุ่นเด้
บาดนี้ยายดวงเนี่ยพอดีดิบาดนี้
นิสัย
เออ
ออกมาพอดีเลย
นิสัยละเจ้านี่
เขาสิมาเฮ็ดให้ข่อยพุ่นเด้ยายดวงดึงมาพี่เด้
เว้า
สั้นแล้วเห็นบ่
เนี่ยเดี๋ยวว่ามันบ่ได้
เออคุยกับยายดวง
เออ
ทุบบ่ได้หยังเนาะ
อันเฮาบ่รู้แม่นบ่เฮาแม้แต่ไปทง
อืม ไปทวงกลับขึ้นมาเขาก็
อยู่บ้านมาบอกเขาอวยหน้าเซย
มาปาดทั้งที่แล้วเอ้า
ตั่ว
โอ้ยหนามาทางนี้เสยว่าติ
หรือว่าโครงการที่ว่าสิเฮ็ดฟังที่
อืมร่องเฮ็ดก่ายพี้โลด
ดึงแขน
ยายดวงดึงมาทั้งทีเลย
ก่ายจั่งใด มันก็บ่ดีคือเก่าหั้นจ้อจ้อให้มันนี่ก็ได้เอาอันนั้นถมแล้วก็
ตอนใหญ่โพด มันสิกันน้ำเจ้า
ก็สิไค ห่ามีปูนก็มาราดลงให้มันกลบ
ตอนน้อยๆมันกัน
ให้มันสโลปลงมา
ไปโลด
เดี๋ยวเขาจะเอาดินมาลง
ใส่หม้องนี้เลยเนาะ
เออ นั่นล่ะ
หมดหลายอยู่แล้วยายใบ
เอาก็
คอยลงหุนหวยคือหยังนี่เนี่ยสิเข้าสามอาทิตย์แล้วจะออก
ก็เขาเอามาถมก่อน เอาดินเอาหยังมาถมมาเฮ็ดให้ดีดีแล้วก็
มันได้ขับรถไปอั่นว่าไปเฮ็ดงานกับพยาบาลนี่โอ้จะเฮ็ดจังได
จั่งค่อยเฮ็ด เฮ็ดพอมันขึ้นได้ซะก่อน
ก็ไปบ่ได้